โอเคครับผมก่อนดูคลิปวิดีโอของเรา ฝากกดหยุดวิดีโอไว้สักนิดนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดนะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับผม ตัว burle Marx ที่เราตัดชำไว้ ตัวนี้น่าจะตัดไปแล้วประมาณ อ่า ประมาณ สิบสอง วันนะครับ ผมตัดตัวนี้ผมตัดโหดมากเลยนะครับ อ่า ดูมาดูมาดูครับ โหดยังไงนะครับ ตัดแทบไม่เหลือใบเลยนะครับผม เหลือแต่ตอเลย เห็นไหมครับผม เหลือแต่ตอเลยนะครับ ขนาดเหลือแต่ตอขนาดนี้ต้น burle Marx ก็ถือว่าเป็นต้นที่งอกง่ายพอสมควรนะครับ นี่ครับ ถ้ามาอย่างนี้ก็แสดงว่าเริ่มรอดแล้วนะครับ เริ่มรอดแล้ว อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูมาดูครับ อ่า ครับดู เห็นไหมครับ พวกตาตัวนี้เริ่มแตกใหม่แล้วครับ อืม โอ้โห อ่า เห็นไหมครับ ตาเริ่มแตกแล้ว อ่า โอเค มาดูกระถางนี้ครับ โอ้ กระถางนี้แตกเยอะแล้วนะครับ แต่ถามว่าจะด่างไหม ตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าตาของเขาอยู่ตำแหน่งจุดเขียวนะครับ แต่ถ้าตาของเขาออกมาในตำแหน่งที่ อ่า จุดด่างอันนี้นะครับ จุดด่างอันนี้ เห็นไหมครับ ออกมาแบบนี้ก็คือ มีโอกาสด่างเยอะนะครับผม ผมไม่ตอบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมใช้คำว่าเยอะดีกว่า อ่า ดูทีครับ ดูทีครับ อืม ก็ถือว่า มีการเจริญเติบโตเร็วพอสมควรนะครับ เพราะว่าผมตัดออกมา ถือว่า ไม่ค่อยมียอดเท่าไหร่นะครับ อันไหนมีรากผมตัดหมดเลย ผมตัดตามรากเลยนะครับ อันไหนข้อยาวผมก็ตัด ตัดออกมาชำเลย เห็นไหมครับ โอ้โห ถือว่า โอกาสรอด ถือว่ารอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม รอดร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อ่า อันนี้น่าจะเป็นยอดสวยหน่อยนะครับ ครับ ยอดสวยหน่อย เพราะว่าเราก็ตัดนี้ออกนะครับ เราจะได้แยกด้วยว่าอันไหนยอดสวย อันไหนยอดไม่สวยนะครับผม ยอดสวยเราก็กลับจับเก็บมาทำสายพันธุ์ต่อนะครับ ยอดไม่สวยเราก็แบ่งขายออกก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการทำทุนด้วย อ่า นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นยอดเขียวทั้งหมดนะครับ จากการที่ลองยอดเขียวออกมานะครับ โอกาสกลับมาด่างคืนก็ ถามว่ามีไหมมีนะครับ แต่ก็ ไม่รู้จะกลับมาตอนไหนนะครับ ก็ยากหน่อย สำหรับท่านที่ซื้อไม้ผมแนะนำให้ซื้อไม้ถ้าด่างก็ด่างสวยไปเลยอย่าซื้อไม้ที่มีแบบเขียวติดเยอะ หรือว่ายอดที่เขียว นะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวพอยอดเขียวกลับไปครับ เขาจะเป็น เขียวทั้งหมด อ่าอย่างเช่นยอดนี้ผมผมมียอดยอดหนึ่งยอดหนึ่ง อ่า จะเป็นยอดนี้นะครับ ยอดนี้ก็ไม่ใช่ยอดนี้เห็นไหมครับเผือก ใบออกมาก็น่าจะเผือกนะครับผม ตอบตอบยากตอบยาก อ่าอ่าจะผิดกระถางสินี่กระถางนี้ครับ เห็นไหมครับเผือก อันนี้ก็เผือกอันนี้ก็เผือกนะครับ ถามว่าใบต่อไปจะเขียวไหมจะด่างไหมผมก็ตอบไม่ได้นะครับผมแต่ โอกาสเผือกมีเยอะเยอะกว่าครับ อย่างตัดต้นนี้ผมได้ประมาณสิบกว่ากระถาง สิบกว่ากระถางเนี่ยน่าจะได้ สวยๆแบบนี้อยู่ประมาณ ถ้าใช้ได้จริงอ่ะต้องรอดูใบกลางออกกลางแล้วนะครับผม ว่ามันจะได้เยอะขนาดไหน ถามว่าโอ้เห็นไหมครับรากดีถึงขนาด รากทะลุกระถางแล้ว อ่าเพราะว่าต้นเนี้ยเป็นต้นที่ขยายพันธุ์ง่ายมาก แต่ขยายพันธุ์ง่าย ต้องแลกมาด้วยการตัดตัดยากพอสมควรนะครับเพราะว่าข้อมันชิดกันเดี๋ยวผมให้ดูข้อ ผมให้ดูข้อนะครับ เนี่ยครับ ผมให้ให้ดูข้อ ให้ดูข้อครับอันนี้ต้นอื่น เห็นไหมครับ เราจะสอดมีดยากมาก ตอนนี้ผมอาศัยการตัดโดยการอาศัยกรรไกรตัดกิ่งโดยกรรไกรตัดกิ่งเป็นอันเล็กนะครับ อ่า เห็นไหมครับยุ่งเหยิงเลย สอดมีดทางไหนล่ะทีนี้ สอดยากเลยครับสอดยากมาก อ่า เนี่ยครับ อันนี้ก็จะได้ใช้ได้บางส่วนนะครับเพราะว่า ถามว่ามันสวยไหมมันสวยจริงเนี่ยสวยมากแต่ก็คือมันก็มีเขียวมากเหมือนกัน ก็ต้องทำใจนะครับก็ตัดไล่ไป อันไหนสวยเราก็เก็บไว้ทำสายพันธุ์นะครับ นี่ครับก็รวมๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าประมาณสิบสองวันสิบสองวัน สิบสองวันนะครับ อ่า เพราะว่าผมตัดมาบางต้นนะรากมันแบบสั้นมากสั้นกว่านี้สั้นกว่านี้ครับ สั้นกว่านี้เลย สั้นกว่านี้อีก เป็นแบบแค่ตาตุ่มรากขึ้นมานะครับ อ่าดูครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้คือต้นแม่ครับ ดูจากที่ผมตัดไป เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตรูปก่อนตัดให้ดู เพราะว่าก่อนตัดผมไม่ได้มีวิดีโอถ่ายไว้ ผมถ่ายไว้แค่ อ่า หลังตัดนะครับ ไม่ได้คิดว่าจะถ่ายวิดีโอตัวนี้ แต่พอดีเห็นเออมันโตเร็วเว้ย พอโตเร็วก็เลยอยาก อัดคลิปให้เพื่อนๆดูว่า ตัวเนี้ยมันตัดง่ายนะ เหมาะกับการขยายพันธุ์จะทำสายพันธุ์ก็ทำง่าย แต่สิ่งที่น่ากลัวของตัวนี้ก็คือ มันด่างมาเร็ว มันเผือกมาเร็ว แล้วก็มันเขียวมาเร็วครับ เห็นไหมครับ แต่ตัวนี้ผมตัดมาสองรอบแล้ว ตัดมาสองรอบแล้ว อันนี้รอบที่สอง รอบแรกตัดไปได้หกกระถาง แต่รอบนี้ก็คือแบบ ตัดแบบโหดมาก ตัดรอบแรกอะผมทำคลิปไปแล้ว ผมทำคลิปที่เป็น อ่า ชำน้ำกับชำในถุงอ่าแฟกน้ำมอสอันไหนดีกว่ากันนะครับ เดี๋ยวผม ใส่ลิงก์ด้านล่างไว้ให้ด้วย อันนี้คือตัดรอบที่สองตัดรอบสองคือเพิ่งได้ตัดระยะห่างกันละ ระยะห่างกันน่าจะประมาณสี่เดือน สี่เดือนนะครับสี่เดือนแบบคือ ถือว่าโตเร็วมากนะครับ ไม่ถึงสี่เดือนนี่ประมาณสามเดือนสามเดือนครึ่ง ไม่สามเดือนครึ่งถึงสี่เดือนนี่แหละครับ ก็ถือว่าได้ตัด ตัดได้เร็วพอสมควรนะครับ นี่ อันนี้ก็น่าจะตัดได้ไปสองเดือน สองเดือนก็เอามาแล้วครับผมแต่ตัวนี้จะเป็นพันธุ์คอมแพค รู้สึกว่าพันธุ์คอมแพคก็แตกเร็วนะครับ อืมตัวนี้ผมตัดไปได้หกกระถาง หกกระถางก็ออกมาเยอะเองแล้วอ่ะ ก็ burle Marx ก็มีประมาณนี้นะครับ อืม ถ้าท่านไหนอยากให้ผมทำคลิป เดี๋ยวผมจะมีตัดอยู่ที่บ้านนอกอีกรอบนึง แต่ถ้าว่างเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดู อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ